นาคจตุรวัคทั้งสี่ได้ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์ตามลำดับครับ กบัดนี้จะได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษก เหรียญปู่ศรีสุทโธย่าศรีประทุมมา ดามอันเป็นมงคลที่พระราชวัชรธงพร้อมด้วยอาจารย์เค นะครับจะได้กับอาราธนาท่านพระครูโสพลวินัยวัฒน์หลวงปู่เวิร์นกุเดสโก พระสงฆ์ผู้มีฤทธิ์ผู้มีจิตเป็นพุทธาคม ได้เมตตานุเคราะห์ประกอบพิธีเจิมเทียนชัยประกอบพิธีจุดเทียนชัย ควรไม่ควรสุดแท้แต่หลวงปู่จะเมตตาขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพ ผู้ที่จะถวายเทียนชนวนถวายแป้งเจิมท่านอาจารย์ชัชวาลจรสบงอาจารย์ชัด นะครับได้ถวาย แป้งเจิมและเทียนชนวน ขอประสงค์ผู้เป็นพระมหานาค
ปั๊มเสร็จแล้ว
จตุรวัคทั้งสี่รูปจะได้สวดสาธยายพระคาถาจุดเทียนชัย เป็นลำดับสืบต่อไปขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพ โอมโท สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โล กุตโร วโร สังโฆ นาคพราโท จะเย เต ตังรัตนาตยาเม ตาสา นุภาเว นะสัพพทุกขาอุปัฏฐวา อันตรายาจนาสันตุสัพพโส ที ภวันตุเต บัดนี้เรียนเชิญท่านอาจารย์ชัชวาลเจรเสือบงได้จุดเทียนวิปัสสีข้างตู้เทียนชัยหนึ่งเล่ม ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ท่านนายก กัญชาดลแก้วสริยาพร ได้จุดเทียนวิปัสสีอีกหนึ่งเล่มข้างตู้เทียนชัย พิธีเทวาภิเษก จะได้ประกอบพิธีขึ้น ความสดสดสว่างชัชวาล จะได้บังเกิดขึ้นแก่สาธุชนผู้ที่ร่วมพิธี เทียนนวหรคุณขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ชัชวาลจิรสืบวงศ์ได้จุดเทียนนวหรคุณหลังตู้เทียนชัย จำนวนเก้าเล่ม จากนั้นเรียนเชิญท่านอาจารย์ชัชวาล จิรเสวงศ์ได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์พุทธภิเษกถวาย องค์หลวงปู่พระครูโสพลวินัยวัฒน์หลวงปู่เวิร์นคุณเนสโก พระมหาเถระผู้มากด้วยเมตตาพระสงฆ์ผู้มีฤทธิ์ผู้มีจิตเป็นพุทธาคม หลวงปู่เวิร์นคุณเนสโกแห่งวัดบุรพาโคกเครือ พระสงฆ์ทั้งนั้นที่ได้เมตตาตั้งสัตยาธิษฐานอธิษฐานจิตรูปหน้าก็ขลังรูปหลังก็ศักดิ์สิทธิ์ ตลอดทั้งพระมหานาคจตุรวัคทั้งสี่รูปผู้มีเสียงอย่างพระยาการเวศ จนมาตรฐาน จากจังหวัดสกลนคร วันนี้เราท่านทั้งหลายต้องทำใจให้หนักแน่นเหมือนดังพระพุทธทำใจให้บริสุทธิ์ดังพระธรรม ทำกายให้งามขามดังพระสงฆ์ อภิวาทเอาคุณ องค์พ่อปู่แม่ย่าได้มาปกปักรักษาอย่างมณฑลพิธี อาทิตย์ชัยศรีสวัสดีราโภนะโมพุทธายะ ให้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงคุณทรงเมตตา ให้โลกหลานของปู่ของย่าได้รวยได้เฮง ให้ปังก็เก่าให้ดังก็เดิม ให้ได้คือจังเสือรุ่นปู่ย่าพันล้านรวยรวยสุขูสุขคนเด้อ กับวันนี้เรียนเชิญท่านอาจารย์ชัชวาล เจริญเสริมวงศ์ได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์ถวายหลวงปู่เวิร์นคุณเนสโก ในลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณศิวพังศ์มงไพรัตน์ ได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์ถวายพระภาวนาจารย์ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ไพรัตน์นะครับ อาจารย์ศิวพังศ์มงไพรัตน์ ขออนุญาตเรียนเชิญได้จุดเทียน พระภาวนาจารย์ข้างองค์หลวงปู่เวิร์น กับจากนั้นก็กราบเรียนเชิญขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์แทนคนตีเทพ ได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณแป๊บจากสปป.ลาว นะครับผู้ที่ศรัทธาในบารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมา ได้จุดเทียนถวายแด่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบ้านดุง ท่านพระครูปัญญาเสราจารย์วัดเหล่าหลวง ท่านเมตตานั่งปรกอธิษฐานจิต ขออนุญาตเรียนเชิญคุณคัจจานนท์แก้วสริยาภรณ์ ได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์ถวายองค์หลวงปู่บุญหลาย ในมณฑลพิธีราชวัตรจันทง ที่เต็มไปด้วยเมตตาล้นไปด้วยบารมี พิธีเทวาภิเษก ในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณณัฐพลดีบุญมีณชุมแพ ได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์ ถวายพระภาวนาจารย์ พระครูปัญญาเสราจารย์วัดเหล่าหลวง เรียนเชิญท่านอาจารย์ต่อพามเงินล้านพามพันล้านเข็มนักราช ได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์ถวายแด่ท่านพระครูเสราจารย์ดำรงพระอาจารย์แก้ว สมเด็จนางพระยาแห่งลุ่มแม่น้ำโขง เราขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันพรหมศักดิ์ศรีชนะ ได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์ถวายแด่ท่านพระอาจารย์พิชิตชัยชิตตมาโร ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านต้นลักษณ์ คุณต้นลักษณ์ สิงห์เสียงเกล้าได้จุดเทียน น้ำพุทธมนต์พุทธภิเษกถวายพระอาจารย์เด่นโชติสุมังคโร วัดป่าสุมังคโรอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ ในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ กับท่านนายอำเภอบ้านดุงนะครับท่านนายอำเภอสุริยงดอนสมจิตประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสได้จุดเทียน เบื้องหน้าพระมหานาคจตุรวัคทั้งสี่รูปที่จะได้เมตตาสวดสาธยายพระคาถามหาพุทธาภิเษก ในลำดับนี้เรียนเชิญท่านนายอำเภอด้วยความเคารพครับ งานดีสำคัญที่ใจงานยิ่งใหญ่สำคัญที่ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส ในมงคลพิธีเทวาภิเษก องค์พ่อปู่แม่ย่าในครั้งนี้ ยังได้รับความเมตตานุเคราะห์จากท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสท่านในอำเภอบ้านดง ท่านในอำเภอสุริยนต์ดอนสมจิตได้เมตตาจุดธูปเทียนเครื่องสักการะบูชาพระธรรม เบื้องหน้าพระมหานาคจตุรวัคทั้งสี่รูป
ถ้าติดนั่นน่ะติดแดงไหม ถ้ามันติดดีๆน่ะแดงไหม ไม่แดงนะ
มันไม่ใช่ช่องทีวี มันไม่ใช่ช่องทีวีมันเป็นไลฟ์สด คุณยายสมรดูของค่อยอ่ะ โอ้น้องๆนักดนตรีสุดยอดมากนะ
ในลำดับต่อจากนี้ไป
เล่นเก่งมากเนาะ
พระมหานาค
เล่นดีจน
จตุรวัคทั้งสี่รูปจะได้สวดสาธยายพระคาถามหาพุทธาภิเษกประกอบพิธีเทวาภิเษก
แม่ดานึกว่าเปิดแผ่น
เหรียญปู่ย่าพันล้านรวยรวยเป็นลำดับสืบต่อไป ภมรจโรกาติปเตสหปเตกัตอัญชรี อันเทวรังอายาจัตถาสันติกาสัตตาปรัจจกะจาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังประชัง นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทิโจมหาเต โช ธรรมจันโท ระสา โร สังฆตารคโน เสโท อัมเห ระ ขันตุปัญญา
แม่ดาขอน้ำ
น้ำค่ะ